สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ Ranger อีกแล้วฮะ Ranger ที่มีสับปะรด อุ้ยน่าสนใจ Ranger ที่มีสับปะรดฮะ อยากได้นี่ด้วยนะ Stone อะ Stone Skin Potion อ่ะเดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะ Ranger ฮะ Ranger ที่มัน combo กับหนามมี Poison Ivy อะ Poison Ivy มีเจ้าเม่นเม่นน้อยกลอยใจ หรือว่าจะเป็น Thirst Poker ดี Thirst Poker นี่เป็น item ชิ้นหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเนาะ start battle ได้ 4 หนาม แล้วก็ เมื่อ อาวุธโจมตีจะใช้ 1 หนามในการเพิ่ม 9 damage ในการโจมตีครั้งต่อไปนะฮะ Thirst Poker Thirst Piercer ก็คือมันจะ combo กันแหละ combo กันนะฮะ แต่นี่มันก็แรงอยู่นะ ใช้ 1 หนาม ใช้ 1 หนามเหรอ ใช้ 1 หนาม Thirst Poker ใช้หนามในการโจมตี น่าสนใจนะ น่าสนใจเป็น Poison Ivy เอาประมาณว่า item ลองไหม จริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะของชิ้นนี้นะฮะ ไม่ค่อยได้เล่นเลย reload หนึ่งที มีอะไรให้ใช้อีกนะ Walkie Snowman Walkie Snowman อ่ะ ไปกันต่อครับ เอ้ย เดี๋ยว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  เกือบไป ไม่กวาดกองอยู่ข้างล่าง จะไปลูกเดียวเลยแหม อ่ะ อย่างน้อยๆมี customer card ครับ ของ rare ๆจงออกมาฮะ ฝ่ายตรงข้ามครับ มีดาบไม้อยู่ 2 อัน 2 อัน อ่ะ ปิดตาไปหนึ่ง ต้องปิดตาสัก 3 หน่วยอ่ะ น่าจะสู้ได้ เอ้ย แต่เรามีหนามนะ หนามนะ หนามนะ หนาม3หน่วย โอเค น่าจะชนะชัวร์ๆฮะ ชนะชัวร์ๆชัวร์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 โอเค มีสับปะรดต้นเกมนี่ถือว่าดีนะ ถือว่าดีครับ แล้วก็มีธนูแต่ไม่เอาแล้ว ผมเอาลูกนี้มาแล้วกัน เดี๋ยวนะ reload หนึ่งที ล็อกช่องไว้แล้วก็ มีสับปะรด มีหนาม อ่ะเดี๋ยวผมหยิบหนามมา แล้วก็ waystone มาหนึ่งก้อน จะว่าไปเมื่อกี้ผมไม่ได้หยิบดาบไม้ใช่ไหมโอเค ไปกันต่อฮะ เมื่อกี้ผมลืมหยิบดาบไม้ เพราะว่าถ้าสมมุติผมเล่นตัวอื่นเนี่ย ผมอาจจะต้องแบบ ใช้ Steel Goobert แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมก็มีความคิดอีกแบบหนึ่งนะ มีความคิดอีกแบบหนึ่งว่าถ้าสมมุติผมจะเล่นแบบสายถึกแท้งอ่ะ ถึกแท้งจะไหวหรือเปล่า ปึ๊บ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 18โอเค ไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะ ไปต่อครับ ไปต่อ เอานี้มา แล้วก็เอานี้มาวางปึ๊บ ได้ตาสายฟ้ามา ตาสายฟ้ามาก็ถือว่าดี ถือว่าดีฮะ เดี๋ยวนี้วางไว้ตรงนี้ ผมต้องแบบว่านั่งคิดทีละอย่างก่อนนะ เพราะว่า ของผมอะมันยังไม่ได้ถูกรวมหรือถูกใช้มา ยังใช้ไม่ถูกต้องอ่ะยังใช้ไม่ถูกต้องตอนนี้สายไหนนี่ผมยังงงๆอยู่นะ มี Snow Stick อ่ะเรามี Snow Stick ก่อน มันเริ่มต้นที่ฝ่ายตรงข้ามอ่ะโดนน้ำแข็งอ่ะโดนน้ำแข็งเอาเราสู้ๆครับสู้ๆตอนนี้เราได้เปรียบเล็กน้อยฮะได้เปรียบเล็กน้อยเล็กน้อยเท่านั้นเล็กน้อยเท่านั้นแต่มีหนามนะมีหนามนะมีหนามมีหนามเรามีหนามปึ๊บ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 เอ้ย3 4โอเคดีนะเราหิวขึ้นมาฮะ หิวขึ้นมาแล้วเราได้อะไรมาใช้บ้างเอาเป็น Moon power moon มา power moon มาฮะแล้วก็ลักมาอันนี้มาแล้วก็โล่มาฮะเสร็จปั๊บ วางของครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็มันยังไม่จำเป็นนะยังไม่จำเป็นอ่ะยังไม่จำเป็นครับแล้วก็นี้วางไว้นี่1 2 3โอเคนี่วางไว้ตรงนี้แล้วก็เวสโซนครับวางไว้นี่ก่อนไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมคิดสายก่อนนะว่าเราจะเล่นอะไรดีนะ เล่นอะไรดีอ่ะ เล่นอะไรดีใส่โล่ไหมแต่เรามี power moon นะเราไม่ได้มีไอ้ shielded อ่ะถ้ามี shielded มันก็จะเป็นอีกความคิดหนึ่งจะเป็นอีกแนวหนึ่งเลยนะฮะเอาตี้ อุ้ยไม่ไหวอ่ะฝ่ายตรงข้ามเขามีอาวุธ2ชิ้นเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ หรือจะเอาหอก เอาหอกไหมหอกพิษปะ หอกพิษเหรอหอกพิษหอกพิษ หอกพิษเหรอ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ยังงงๆอยู่จะไปทางไหนดีเล่นสาย debuff เหรอเล่นสาย debuff ถ้าเล่นแบบเนี้ยเล่น Poison Ivy อ่ะโอเคนะฮะ Poison Ivy จะทำให้พิษแรงขึ้นแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอยู่2สายเนาะสายน้ำแข็งสายพิษฮะตอนนี้ผมก็ยังแบบ เอ๊ยยังไงดียังไงดีอยู่นะฮะยังไงดีก่อนตอนนี้เลือดเรากับเลือดฝ่ายตรงข้ามนี่ห่างกันอยู่20หน่วยเราฮิวขึ้นมาฮะฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมาปึ๊บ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 เฮ้ยแล้ว damage เราไม่พอฮะ damage เราไม่พอ โอเคมารวมหอกไป รวมหอกไปเอานี้ออกมาฮะถุงมือนี้ไม่เอาแล้วก็ กูเบิร์ดกูเบิร์ดกูเบิร์ดเหรอกูเบิร์ด ตัวนี้เขาบอกว่าเคลียร์4 debuff ลบ4 debuff ได้เดี๋ยวหยิบกูเบิร์ดมาเอานี้มาฮะล็อกล็อกแล้วก็ mana wave ที่6แล้วฮะ wave ที่6แล้ว ยังเขวอยู่เลยผมยังเขวอยู่เลยฮะว่าจะเล่นไปทางไหนดีฮะยังเขวอยู่เลยแล้วโล่ก็ยังไม่ได้รวมไอ้นี่ก็อยู่นี่อันนี้ขายไปปุ๊บซื้ออันนี้ออกมาแล้วก็ นี้ขายไปเหลืออีกบาทหนึ่งบาทหนึ่งขอบาทหนึ่ง ขอบาทหนึ่งโล่นี้ขายได้ไหม เอาขายไปขายไปปุ๊บซื้อช่องมาฮะซื้อช่องมาแล้วเดี๋ยวผมจะรวมของแป๊บหนึ่งนะฮะปึ๊บ ปึ๊บ แครอทตรงนี้1แครอทตรงนี้วางไม่ได้มันไม่ได้เฉยเลยนี่วางไว้ตรงนี้ฮะ power moon ครับวางไว้ตรงนี้นี่วางไว้นี่ฮะแล้วล็อก2อันนี้ไว้ไปกันต่อครับ นึกไม่ออกแล้วฮะ นึกไม่ออกแล้วเราได้ power of moon มาไงประเด็นอะ power of moon มาฮะแต่ถ้าสมมุติผมเล่น mana thirst ใช่ไหม ผมจะต้องไปทางสาย Yggdrasil Leaf ฮะซึ่งตอนนี้มันไปได้หลายสายมากนะครับการที่ถือ2อย่างเนี่ยผมสามารถเล่นสายพวกสายโล่สาย fatigue หรือสายที่แบบว่าหนาๆไปเลยก็ได้ ก็ได้ฮะแต่มันเป็นสายหนึ่งที่ค่อนข้างทรมานกับฝ่ายตรงข้ามนะ ค่อนข้างฮะค่อนข้างเดี๋ยวผมหยิบมาก่อนแล้วกันนึกอะไรไม่ออกหยิบของมาก่อนฮะแล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ มานาวางไว้ <laughs> ไปกันต่อฮะ ยังงงอยู่ยังงงอยู่เอ๊ะจะไปทางไหนดีนะ จะไปทางไหนดีฮะ อ่ะตี ตีเข้าไปตีเข้าไปเนี่ยได้อยู่เราแบบว่ามีกูเบิร์ดเนาะช่วยลบ debuff ได้4หน่วยนะฮะนี่ดีขึ้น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 อ่ะถึงเวลาตัดสินใจเราฮะ เวลาตัดสินใจครับ เอาไงดีช่องก็ไม่มีเล่น Poison Ivy ไหม อ่ะโอเคหยิบ Poison Ivy มาฮะหยิบ Poison Ivy ออกมาแล้วก็ reroll หนึ่งทีผมต้องการช่องครับต้องการช่องปุ๊บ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  ของธรรมชาติผมมีอยู่แค่นี้เองเนี่ยอ้าววันนี้วางไว้ฮะปุ๊บแล้วก็ อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็ กระเทียมออกมาฮะ reroll หนึ่งทีบลูเบอรี่อีกหนึ่งหัวฮะแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้แล้วก็ ดาบนี้ต้องใช้ไหมไม่รู้ฮะไปกันต่อครับ ซื้อของแปลกๆนะผมอะแต่มี Poison Ivy ฮะ Poison Ivy นี่จะทำให้พิษแรงขึ้นนะฮะพิษแรงขึ้น8หน่วย8หน่วยโอเค11หน่วยฮะเรามีกูเบิร์ดมาช่วยลบ debuff ด้วย ไม่ไหวไม่ไหวต้องหาโล่ด่วนฮะต้องหาโล่ด่วนเอาช่องมาครับช่องมานี้คือโอเคมีหนามเพิ่มฮะเติร์ฟโป๊กเกอร์ไหม เรามีหนามขายทิ้งไปแล้วนี่หว่าขายทิ้งไปแล้วฮะ reroll หนึ่งที มีคริมีพิษมีไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวผมซื้อธนูใหญ่ธนูใหญ่ไม่เอาฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ทำไมไอ้กระบองนี้มันยังอยู่ Snow Stick นะฮะ Snow Stick เนี่ยมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะโจมตีช้าลงนะฮะเป็นของดีนะเมื่อช้าลงเนี่ยเราสามารถที่จะโจมตีได้เร็วขึ้น พอเร็วขึ้นปุ๊บฝ่ายตรงข้ามจะโดนพิษแรงขึ้นไงโดนพิษแรงขึ้นนะเนี่ย27แล้วฮะ27 29 28ไหมฝ่ายเราเนี่ย debuff ไม่มีแล้วนะฮะแล้วก็ของที่เราจะใช้เป็นโนรัตพีทครับหยิบมา มีอุ้ยชุดเกราะก็มีอันนี้ก็มีแต่ไม่เอาละไม่เอาไม่เอาเราไม่ได้เล่นคริหยิบอันนี้ออกมาหนึ่งหยิบอันนี้มาหนึ่ง reroll หนึ่งทีล็อกช่องไว้แล้วแซ่ <laughs> มีแซ่ด้วยอ่ะ5 บาท 5 บาทมีชุดมีเกราะมานาเอ้ยเรามีชุดเกราะนี่งั้นขายนี้ไปฮะเหลือกี่บาท4 บาท4 บาทอ่ะไม่เป็นไรครับไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีแส้ที่เล่นคู่กับ Falcon Blade ฮะแต่เขาใช้ stamina เยอะนะ2กว่าครับ2กว่า อ่ะ2กว่าโนรัตพีทครับทำงาน10วินาที7แล้วแต่เราโดนแรงนะเราโดนแรงฮะโดนแรงมากๆเลยโอ้ยโดนแรงจริง โดน stun แล้วเจ็บเลยฮะเจ็บเลยแล้วมีกล่องของขวัญออกมา กล่องของขวัญ กล่องของขวัญ อยากได้นะอยากได้อันนี้2บาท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  ไม่อยากขายอันเนี้ยไม่อยากขายฮะเดี๋ยวผมอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางนี่ reload หนึ่งที เอาช่องมาครับช่องมาแล้วก็ oil lamp ไม่เอานะไม่เอาชุดเกราะครับเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ฮะเดี๋ยวผมรวมของปั๊บ อันนี้วางนี้ครับไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามครับเขามีเกราะ2อุ้ย200กว่า200กว่าเล่นสายดูดเลือดด้วยฮะเกราะเรายังมีอยู่40หน่วย20 30อ่ะมีอยู่แค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ แค่เล็กน้อยมี Empower ขึ้นมามีหนามขึ้นมา7ไฟตรงข้ามติดพิษ29ติดน้ำแข็งอีก ติดน้ำแข็งอีกเขาไม่มี heat นะฮะติดน้ำแข็งเขาก็เสียเปรียบแล้วนะครับเสียเปรียบไป damage 40หน่วยอ่ะตีโอเค ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่แล้วเรามี เอามีอันนี้มาอีกอันหนึ่งแล้วชุดเกราะ mana มันจะเยอะไปหรือเปล่า ชุดเกราะเนี่ยมันต้องซื้ออยู่แล้วนะเดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาปึ๊บแล้วก็ reload หนึ่งที อันนี้อีกอันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะถ้าสมมุติผมรวมนี่มันรวมเป็นบาลาดอนน่าใช่ไหม ใช่รวมเป็นเบลาดอนน่าธนู ไหนดูซิเบลาดอนน่าอันนี้ใช่ปะ 70% ที่จะสร้างพิษ2หน่วยนะเฮ้ยแรงนะ แรงครับแต่ทีนี้เราไม่มีช่องดิ ไม่มีช่องนี่สิ ไม่มีช่องอ่ะไม่มีช่องไม่มีช่อง มันไม่มีช่องอ่ะ ไม่ หนักใจครับไปกันต่อฮะ มามีโล่ขึ้นมา เริ่ม70หน่วยไฟตรงข้าม170ไฟตรงข้ามเป็นดาบไฟเอ้ยดาบไฟครับมันหักลบกบหนี้กันกับครูเรานะฮะครูเราแล้วทีนี้เราติดทำพิษเขาละ3 36 39 39 41ห่างกันเป็นร้อยเราหิวขึ้นมาเราหิวขึ้นมาเราตี โอ้ย มันเสียวแวบอ่ะโอเคสับปะรดไปอีกลูกหนึ่งฮะ reload หนึ่งทีจะว่าไปผมยังไม่ได้ซื้อพวกนี้เลย เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ชุดเกราะ <laughs> ชุดเกราะ อ่ะเจ้าลูกอมของเรา ทำงานสิครับทำงานช้านะ <laughs> ทำงานช้าถามว่ามาทำอะไรเนี่ยเราได้ buff เฉยๆนะผมก็เลยหยิบมานะ หยิบมาง่ายดีปึ๊บโอเคได้ buff ขึ้นมาฮะได้ buff ขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามมีแวมไพร์อยู่20หน่วยแต่ติดพิษเรา35ฮะ35ติดน้ำแข็งเราไปอีกนิดหน่อยนิดหน่อยจะว่าไปไม้กวาดเรานี้ยังหาเพิ่มไม่ได้ใช่ไหม ใช่ยังหาเพิ่มไม่ได้ฮะ ชุดก่อนเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้เดี๋ยวค่อยเอามาฮะแล้วก็ Reroll หนึ่งที ขออีกที เอานี้มาปึ๊บแล้วก็ขออีกทีนึงไอ้มันอยู่ไหนหมดเนี่ยขออีกทีสิบลูเบอรี่ครับมา ล็อกอันนี้ไว้ด้วยแล้วก็ อย่างน้อยๆก็มีของเพิ่มมาฮะมีของเพิ่มมาแล้ว หอยทาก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  หอยทาก โอเคประมาณนี้ฮะไปกันต่อครับ เอามาเสริมชุดเกราะเราก่อนนะให้เกราะเราหนาๆขึ้นนะครับ เกราะหนาๆขึ้นมา150แล้วฮะ150 debuff มาแครอทตัวเดียวลบ debuff ได้เยอะอยู่นะลบ debuff ได้เยอะมากนะครับ ติดพิษไปแล้วเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่น้ำแล้วก็เยอะฮะติดพิษไป50หน่วยแล้วฮะ50 57 60เฮ้ยแรงนะเนี่ยขนาดนี้แค่หอกอันเดียวอะปกติผมเล่นเซต4ใช่ไหมเซต4ฮะมีหอกมาแล้วแล้วก็เอานี้มาฮะใส่ชุดเกราะไปแล้วก็ล็อกสับปะรดไว้หยิบช่องนี้มาอีกหนึ่งช่องฮะเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เอาเว้ย ตอนนี้ไอ้นี่มันหลุดช่องแล้วเนี่ยหลุดช่องแล้วเขาเป็นของเวทฮะของเวทโอเคอย่างน้อยเรามี corrupted เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งอ่ะเม็ดหนึ่งสู้ๆฮะแต่ไอ้ debuff เรานี่เราลบทิ้งหมดแล้ว <laughs> ได้มาลบทิ้งอะ stamina ไม่พอใช้แต่ผมเอาจัดเต็มฮะจัดเต็มคือตัวไหนตีก็ได้อะคือผมไม่ซีเรียสแต่โดนคลีไปฮะโดนคลีไปขออีกทีนึง คืออันเนี้ยอะไรตีก็ได้นะผมแบบไม่ซีเรียสเลย <laughs> ขอให้มันตีอ่ะขอให้มันตีเอาอันนี้ออกมาฮะแล้วก็อันนี้วางไว้นี่ โอเค ส่วนสับปะรดอีกลูกหนึ่งวางไว้ฝั่งนี้ฮะ reroll หนึ่งทีบลูเบอรี่อีกเม็ดหนึ่งดาบใหญ่ไอ้นี่อีกเม็ดหนึ่งเหรอ reroll หนึ่งทีอ่ะล็อกอันนี้ไว้ฮะ ล็อกไว้ล็อกไว้ยังไม่รู้จะไปใช้อะไรฮะล็อกไว้ก่อนแล้วก็นี่อ่ะ ซื้อมาเลยแล้วกันฮะบลูเบอรี่บลูเบอรี่บลูเบอรี่ ถ้าผมซื้อแล้วมาวางไว้ตรงนี้ผมจะได้เกราะเพิ่มนะฮะจะได้เกราะเพิ่มแต่ไอช่องไอเนี้ยไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันต่อครับ หาเกราะเพิ่มก่อนเกราะเพิ่มขึ้นมาไฟตรงข้ามบิ๊กโบฮะบิ๊กโบสายเบราโดน่าเบราโดน่าเดี๋ยวไอ้พวกเม่นพวกนี้มันจะเกิดมาเขาจะได้โล่มานะแต่เราเจาะเกราะได้นะครับเจาะเกราะได้เจาะเกราะได้เอาตี้พิษ50 60ฮะ62 62 70เฮ้ยเดี๋ยวนิดเดียว แม่ นิดเดียวเองอันนี้ออกมาฮะ reroll หนึ่งทีมีขวดยาหนึ่งขวดเอานี้มาหนึ่งอันอ่ะโอเค แล้วก็อะไรที่ผมต้องมาวางไว้ข้างล่างนะ เหมือนจะลืมหรือว่าผมไม่ได้ซื้อหรือว่าผมไม่ได้ซื้ออ่ะนี่วางไว้ตรงนี้ฮะปึ๊บเชิบเชิบ นี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ ใส่เวทวางไปแล้ว อันนี้วางไว้ที่เดิม วางไว้ที่เดิม ปั๊บ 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 โอเค ปั๊บ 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 ยังไงอีก ยังไงอีก อ่ะ สับปะรดครับวางไว้ตรงนี้ ส่วนของที่เหลือครับ ของที่เหลืออันนี้ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ หมดยัง หมดแล้วฮะ reload หนึ่งทีฮะ ขออีกที เอาช่องมาครับ เดี๋ยวผมเอาช่องมาวางไว้สักที่หนึ่ง แล้วไปกันต่อฮะ อยากได้ corrupted อีกหลายๆเม็ดอะ <laughs> หลายๆเม็ดฮะ ตอนนี้เรามีเกราะ200 หน่วยฮะ 200 หน่วย อ่ะ นวดไปครับ นวดไป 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 ปึ๊บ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  รู้สึกหอกมันจะตีไวกว่าไอ้นี่ใช่ไหม snow stick ฮะ หอกตีไวกว่านะ หอกตีไวกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห โดนพิษแรงอะ แรงเหมือนกันนะเนี่ย แรงเหมือนกันนะเนี่ย มีอมตะด้วย เอ้ย มีอมตะให้ใช้ อมตะครับ อมตะ reload หนึ่งที อันนี้ขวดหนึ่ง บาทหนึ่ง อ่ะ ซื้อมาครับ ซื้อมาไม่พอใช้อะ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค wave ที่ 18 แล้วฮะ ได้ corrupted มาเม็ดเดียวเองอะ เม็ดเดียวอะฮะ เม็ดเดียว ตอนนี้เรามีเกราะอยู่ 220 หน่วยครับ อ่ะ 220 นวดไปฮะ ติดพิษเยอะอยู่ เปิดอมตะแล้วด้วยฮะ เปิดอมตะนี่เราได้เปรียบนะ เปิดอมตะ อมตะ แต่ฝ่ายตรงข้ามมีเจาะเกราะเม็ดเบลเลอร์เลยฮะ เม็ดเบลเลอร์เลย เออ แพ้ตาสุดท้ายอีกแล้ว <laughs> คือฝ่ายตรงข้าม ไอ้นี่ก็แรงนะเนี่ย 86 ฮะ ไอ้นี่ก็แรง ดูดิมันมีเจาะเกราะเม็ดเบลเลอร์เลย ตอนแรกก็ เอ้ย ไม่เห็นนะ แต่เราก็ติดพิษเยอะอยู่ แสดงว่าเกราะนี้ไร้ความหมายไปเลย แต่เขาเล่นดาบไฟได้2อัน แสดงว่าเขาหา waystone ได้เยอะพอสมควรเลยนะ อ่ะ ไป history ครับ ดูดิ <laughs> มีเกมแบบนี้ด้วยฮะ แพ้5ตาติดอย่างมัน เกมอย่างมันนะ อ่ะ โอเค ฝ่ายตรงข้ามมีคาตานะครับ คาตานะ คาตานะ เอ้ย โล่เรามีเยอะกว่าฮะ แต่ฝ่ายตรงข้ามเขาจะเน้นแรงนะ แต่หอกเราเนี่ยมันไม่ได้เน้น damage นะครับ ไม่ได้เน้น damage ของเราก็เน้นหนามฮะ โอเค ติดพิษไปแล้ว 40 หน่วย ฝ่ายตรงข้ามมีอะไรเนี่ย มีสะท้อน debuff เหรอ สะท้อน debuff มียันอยู่แล้วฮะ โดนไป 50 หน่วย 48 มีการล้างพิษขึ้นมา ขออีกนิดนึง อีกนิดนึง เอ้า แล้วแพ้เฉย ฝ่ายตรงข้ามมียาฮะ ไม่ต้องห่วง เขามียา มียา อ่ะ ฝ่ายตรงข้ามฮะ มีเกราะน้ำขู่เกราะ 400 กว่าหน่วยน้ำแข็ง แล้วเขามีเกราะอย่างเดียวเลยฮะ เกราะอย่างเดียวเลย 4 เกราะ แล้วเขาใช้ snow stick อันเดียว อ๋อ มีอันนี้ด้วย Burning Sword ฮะ Burning Sword อ่ะ เราต้องแบบว่านวดอ่ะ เหลือ 300 ฮะ damage ของหอกเราอ่ะ มันก็ไม่ได้มีเยอะนะ ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ เพราะเราเน้นนวดไง เน้นนวดฮะ เน้นนวดเนี่ย โดนพิษไป 90 หน่วยฮะ 100 หน่วย โอเค เน้นนวดครับ เพราะงั้นเราต้องยืนให้อยู่เอาให้ไหวนะฮะ อ่ะฝ่ายตรงข้ามเป็นหอก ศักดิ์สิทธิ์ครับ หอกศักดิ์สิทธิ์กูเบิร์ดชีต กูเบิร์ดชีตแล้วก็เบทเทเลตได้ด้วย แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยฮะ จิงเกอร์เบด จิงเกอร์เบดฮะหุ้ยนี่มันเด้งได้ มันเด้งได้ มันเด้งได้ฮะ มันเพิ่ม max เลือดได้ครับ ไอ้นี่มันเด้งได้ มันเด้งได้ เด้งอีกแล้วฮะ เด้งอีก โอ้โห ตายละ แล้วกูเบิร์ดชีตก็เด้งอีกที20หน่วยอ่ะแต่เราติดพิษไป100หน่วยทำพิษเขาฮะ เฮ้ย ได้อยู่ คือ Poison Ivy ฮะ ถ้าสมมุติเราถึกพอแล้วยืนได้เนี่ย มันไหวอยู่แล้วนะ มันไหวอยู่แล้วฮะ แต่ประเด็นคือเนี่ย เราจะมาแพ้พวกสายขวดทั้งหลายเนี่ย ไอ้นี่มันล้างพิษได้นะครับ ถึงจะล้างได้น้อยก็เถอะ อ่ะ โอเค เราเปิดอมตะไปฮะ เรามีการป้องกันพิษด้วยนะ เขาสะท้อนมา สะท้อนมาเราก็ป้องกันได้ฮะ debuff เราโดนไม่เยอะนะฮะ ติดพิษไปแล้ว 63 หน่วย 63 หน่วย โดนไป 70 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 86 เรียบร้อยฮะ ถือว่าเล่นได้ดี เล่นได้ดีฮะ รองเท้าเขาก็ล้างพิษได้นะ แต่มันล้างได้ไม่เยอะ 20 buff อ่ะ 20 buff นี่ถือว่าเยอะมากนะ เยอะมากครับ ไอ้นี่ก็สะท้อน debuff ได้ แต่ทีนี้เราแบบว่ามีการ อัตราการป้องกันนะ การสะท้อนด้วย มีการลบ buff เอ้ย ลบ debuff ด้วยนะ จากแครอทกูเบิร์ต ถือว่าดีนะ ไอ้นี่ก็ลบได้นะ ลบได้ตั้ง6หน่วย ไอ้นี่ลบปะ เหมือนมีการป้องกันอ่ะ นี่เป็นการเพิ่ม you have 5% resist debuff ต่อไอเทมธรรมชาติ 5% ต่อไอเทมธรรมชาติ เราสามารถป้องกัน debuff ได้นะฮะ 5 เรามีทั้งหมดกี่ช่องเนี่ย 3 6 7 8 8 5 40 ทั้งหมด 40% ที่จะป้องกัน debuff จากฝ่ายตรงข้ามได้นะฮะ resist นี่ อันนี้ reflect สะท้อนไปเลย2 debuff แล้วก็เราทำให้พิษเราแรงขึ้น 25% ด้วยนะฮะ จาก Poison Ivy เนาะ แรงนะครับ แรงสายเนี้ย เล่นง่ายเล่นสบายครับ จะว่าไปผมไม่ได้เล่นแส้ด้วยเนาะ เล่นสายแส้เดี๋ยวคราวหน้าก่อนฮะ เราค่อยเล่นสายแส้ Poison Ivy กันดีกว่าฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ